มา อื้อหือ
เออ
แล้วเราจะต้องไปทำอะไรต่ออีกวะพัด หลังจากเนี้ยที่ฟาร์มอันนี้แล้วเราก็ไปไหนต่ออีกวะ
เออ ที่จริงเราต้องไปตีไอ้ อะไรนะทีมศึกพี่แต่ตอนนี้เราไม่ไหว ยังไม่ไหว พี่ต้องมีไอ้ค่าต้านเวทอะ ไม่เคยได้อะพี่แล้วเหรอ
ค่าทานเวทเท่าไหร่
หกหกห้าหกเอนะ6,500กด
เฮ้ยได้ชุดว่ะ
อุ้ย กางเกงดีพี่กางเกงดีกางเกงของนี้ใช่ปะกางเกงอูบัตรเทียมของดีอยู่
มันไม่ใช่คลาสพี่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่อันนี้ใส่อะไรก็ได้พี่ ลองใส่ไปก่อน
เหรอ
ยัง ใช่ เราใส่ไปก่อน ผมว่าผมจะลงควีนอะ
เออไปดิ
อยากได้วูดควีน เดี๋ยวสักที
เออพี่ก็อยากได้ถ้าได้นะแม่งจะเจ๋งว่ะ
ไม่อาวุธควีนมีความสามารถที่ในการเรียกผู้มองมาช่วยสู้ มาอยู่ตรงนี้ ตาย
พี่ก็ว่าอยากจะทำไหมเนี่ยอะไรวะอาวุธเวล65เนี่ย
หกห้าไอ้มันฟาร์มแป๊บเดียวพี่65พลังงานพี่ได้หมดเลยปะ
เหรอ
ไม่หมดนี่หว่าเหลืออีกรอบหนึ่ง
ใช่น่าจะได้อีกรอบหนึ่ง
ตีคุยก็ไป ตีคุยแล้วก็ย้าย
ได้
เรา solo queue ไหวตอนนี้สองคน
อืม
เฮ้ยไม่ตายเหรอ โอเคตายอยู่ ตกใจนะว่าไม่ตาย
ไหนลองไปดูดิ
ตายพี่กดควีนเลย
อืมโอ้หก
เอาควีนธรรมดาพี่อย่า elite นะ อย่า elite นะ ผมร้องเลยนะ
นะมันมีอะไรขึ้นเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อาหารไฟอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้เลยสองอันพอดี
แม่ทัพรวมพลังเหรอ แม่ราชินี
เออไอ้นี่พี่10ราชินีอ่ะ
ในเรื่องนะ
ในเรื่องของพี่ใช่ใช่ในเรื่องแล้วกดเรื่องมาทาย
สองคน จับอ่ะ
ไหวชิว
ลองจับคู่ด้วย
พี่กดท้าทายพี่กดกันนะจับคู่ด่วน
สองคนก็ได้มั้งขณะนี้กำลังจับคู่
อืม ได้อ๋อนี่พี่จับอยู่รอไป
มาแล้วเฮ้ย
เจอแล้ว
จีนหมดเลยวะ
AI
มี AI ด้วย
โอ้พี่ชิว พี่ฟังผมพี่เจอ AI เท่ากับชิว
จริงเหรอ AI มันเก่งเหรอ
เก่งโคตรโคตรเลยพี่ลองดูของมัน
ไหนวะไอ้เหี้ยแม่งไหนมาดูดิ
ไอคาไอคาเอสซินนะพี่ AI
ดูไม่ได้เนี่ย
แป๊บเดี๋ยวผมดูฮะ
ดูไม่ได้วะ
โอ้โห พี่ พลัง70,000
ไม่ดู AI ไม่ได้วะ
หืม ไม่มันน่าจะบอกของมันพี่เพราะว่า AI ของมันเต็มแบบมันเต็มเลยของมันแน่นมากเลย AI อะ
อืม
มาฝั่งนี้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะงั้นงี้พี่กดอีลิท กดอีลิทก็ให้ AI แบก
เออ น่ากดอีลิกเนาะเมื่อกี้
ไม่ผมรู้ว่ามันมี AI เดี๋ยวกดไปเจอคนไม่ หัวร้อน ผมเคยเจอไอรอบหนึ่งอะไม่แรงจัดเลย
我们，而是我。 <laughs> 这多么绚烂的花，它很适合被戴在我的头上，不是吗？什么
ยิงผ่าไฟแม่งเลย ลูบุคิม
อืม
哈姆雷特
อะไรมึงอะ
还是如此幼稚，一切都是虚伪，只有力量是真实的。让我
พี่ดู damage AI พี่
โอ้โหเฮีย
พี่ ดู damage ไปดิ
แม่งแม่งเปลี่ยนผีเฮียเอ้ย
一群舞蹈的蝼蚁，你们都太过软弱，永远无法理解力量的美。
โอ้ซับ
เฮ้ย
ไม่ตียังไม่ตียัง
เอาไอ้เฮียแอนตีอีก
ถูกไหม ทันอยู่ทันอยู่ AI แม่งโคตรแรงพี่ดู damage ไปดิ
อืม อย่างนี้ไม่ให้ AI แบกเลย
还在挣扎，或许我
AI แม่งโกงสัตว์ ดู damage มันเล่นดิ เอากู buff อีกวะตีเลยไอ้หนุ่ม พี่ buff ให้แล้ว ตีเลย เอาเลยเอาให้เต็มที่เลย AI
เออมึงตีเลย
ไม่รู้งี้ผมเอา buff มาดีกว่าเอา buff มาเยอะเลย buff ให้ไอ
อืม
พี่ทำ damage ดิ
โหเฮียทำทีคือควีนแม่งเปลี่ยนหลอดอะ
นะเมื่อก่อนควีนไม่หาทีมโคตรยากไอเก็บหมด
อืม
อย่าเชื่อ
你们的墓碑
ไอชิบไก่แล้วคืนนี้มันทำอะไรแล้วชิว
ตีเข้าไป
ปล่อยไอตี
ใช่มึงตีเลย
พี่ผมว่าอะไรนะมันสู้ไอไม่ได้เลย damage เชี่ยเลย โอ้โห
เหี้ยเอ้ย
ชิบไก่แล้ว ยังรอดอยู่ <laughs> อ้าวพี่สวัสดี
อืม
ผมยังรอดอยู่
无聊的把戏该结束了。弱小的臣民，我懒得与你们胡闹。
โอ้
银河的主人已经。
โหโหโห
โอ้ชิวเกิน
ได้อะไรเนี่ยอ๋อได้หมากรุกมาสองอัน
ไม่ได้ เฮ้ยได้ไอ้นี่อยู่ผมได้ไอ้หมวกน้ำแข็ง
เออพี่ก็ได้อยู่
มันเป็นเอามันเอาไว้กวาดล้างอะพี่
อ๋อเหรอ
อืม กดไลค์ให้ไอนะ AI ไม่แบกจัด AI เกมนี้มันเถื่อนพี่
อืม AI เกมนี้แม่งแบบ
พลัง พลังมา70,000นะพี่ โคตรเยอะ
เมื่อกี้นะ แม่งดูไม่ถึงว่ะ
ใช่พี่ พี่ลองกดไปที่ไอ้นี่พี่กดไปที่เพื่อนอะแล้วกดที่ความสัมพันธ์นะพี่แล้วพี่ลองมาส่องดู กด พี่แล้วกดที่ความสัมพันธ์พี่ไอ้ความสัมพันธ์อะมันมีไอ้ส่องอยู่แล้วพี่ลองส่องไอ้ดู
เนี่ยเหรอ เช็ดเค
อืม
เฮียแม่งเอาโอ้โห เออยังไม่รู้เลยว่าเราจะต้องสร้างอาวุธเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดูหมวกก่อน อ๋อหมวกพี่จะเป็นอันนี้เหรอ หรือว่าเป็นอันนี้
ไม่พี่หมวกพี่เป็นไอ้นั้นอันนั้นเอออันนั้น หมวกพี่ต้องใช้
อ๋อหมวกพี่เป็นอันนี้ แล้วอันนี้มันฟาร์มได้จากไหนห้วงลึกเหรอ
ใช่พี่ห้องลึกเท่านั้น ทุกอย่างไม่ทุกระบบจบที่ห้องลึก
อื
เฮ้ยแป๊บแป๊บหนึ่งนะพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เรากดนี่กันไหม ไอทีมสื่อพี่แล้วก็ไปที่ไอดัง ลังดัสลังดัสเฟอร์เทอร์ พี่ทำไมเจอคนนี่หว่า
รังดัตเฟอร์เทอร์
ดูมา ลังดัสเฟอร์เทอร์เฟิร์สเฟิร์สเฟอร์เดอะเฟิร์สเฟิร์สเทิร์ส
กดไปที่ไหน
เออทีมสื่อพี่ทีมสื่อเลยแล้วมันอยู่ล่างสุดเลย
เข้าไปที่ไหนนะ
ทีมสื่อพี่ทีมสื่อทีมสื่อ
ศึกอันไหนวะ ทีมศึกโอเค แล้ว
มันอยู่ล่างสุดเลยพี่เห็นปะ ไอ้ล่างสุดเลยล่างสุดเลย ละ นั่นนะพี่
เออว่ะ อันนี้ต้องเวล70เหรอ
ใช่
เออถ้าเวล70แล้วน่ามาเล่นนะเนี่ยอันเนี้ย นะ
มันฮิตยำนานแล้ว
มันแลกของก็ไม่ได้เลยวะ มันนาน
พี่ต้อง 70แบบนะก็ ของพี่เหลือเท่าไหร่ตอนนั้น
เหรอ ของพี่เหรอ
แบตสำรองพี่มีเหลือไหม
ไม่น่ามีว่ะ
เดี๋ยวนะ พี่ลองกดเช็คแบตตัวเองดู ถ้าเกิดไม่เหลือเราเอาพี่เวลไอ้นี่ไปเลยเวล70ไปเลยวันนี้
พรุ่งนี้ก็ได้เพราะว่ามันดึกแล้วเดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานไง
อ๋อได้พี่ได้
อืม อ่ะโอเคเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้เหมือนเดิม
ครับผม ได้พี่ได้
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ